เดี๋ยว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 เราก็ได้ตีตัดตัดตีก่อน เออมันมันช้าก็จะขึ้น
ตอนนี้ก็ลุงนันก็จะยำคอหมูย่างเนาะย่างเสร็จแล้วก็ยำ ปรุงเครื่องปรุงก็ปรุงเสร็จเรียบร้อย ทำกันง่ายๆเลยกินกันง่ายๆเลย ตัก
ปวดแขนแก ประสาทก็มี แกงบ่อยๆก็เบื่อแล้ว
ยำคอหมูย่างอืมแซ่บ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  อ่ะไปทานกับลุงนันเลยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็พบกับ ช่องประสานเผือกงามเนาะวันนี้มีเมนู
ยำคอ
ยำคอหมูย่าง ต้มแซ่บเนี่ย แล้วก็แคบหมูทอด เนาะ ทานกับลุงนันครับขอขอบคุณครับ
ผักคะน้า
ผักคะน้า
ชอบผัก
ชอบผักชอบผักเอาเลย
ให้คนฟันหักชอบ
หมดแล้ว
มันเนี้ย อ๋อ
มา ทานกับลุงนันในต้มแซ่บคนก่อน แซ่บ ต้มแซ่บต้มแซ่บ คอหมูย่างต้มแซ่บเนาะเอามาดูใกล้ๆเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะไม่เห็นเนาะ นะถ่ายให้ดูนี่นี่ ต้มแซ่บคอหมูย่าง วันนี้ทานกันง่ายๆสไตล์ลุงนันอีกเช่นเคย ขอขอบคุณครับ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจ ให้กับช่องประสานเผือกงามเนาะ วันนี้ก็มีเมนูกันง่ายๆกินกันง่ายๆสไตล์ลุงนัน ทานกัน ขอขอบคุณนะ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดน ประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเวียดนาม กัมพูชานะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา มาทานกันก่อนต้มแซ่บสดน้ำร้อนๆคล่องคอเนาะ ต้มแซ่บ ยอด อร่อย สุดยอดจริง อืม คอหมูย่างมือเลย
คอ อืม
แคบหมู
โอ้อร่อย
เอาละครับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าอย่างไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับลุงนันเลยครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับพบกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ